สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่น map อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับทุกคน
มีเพื่อนเรานะ
อันนี้ก็เป็นเพื่อนเรานะครับ อันนี้ก็เป็นน้องเราที่แต่งตัวเป็นไอโกสยาไปเริ่มกันเลยครับทุกคน
แต่เขาไม่รับชุดอ่ะ
นี่นะครับกระโดดไปเลย เพื่อนเราก็กำลังมา
ตอนนี้หนูนำดิ
ว้ายโดนเลเซอร์
ตอนนี้หนูนำอ่ะ <laughs> ทุกคนไปช้าจังเลย
เพื่อนเราบอกว่า เพื่อนเราต้องไปนอนแล้วนะเราต้องรีบกระโดดไปแล้วครับอย่างนั้น อุ้ย ขี้โกงเหรอ โอ้ขี้โกงไม่ได้ นี่อันนี้ก็จะเป็นคุกกี้นะครับ นี่ พิซซ่านะครับหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็น2 อาทิตย์ใช่ไหม น่าจะประมาณนี้นะครับ
หรือเปล่า
ไม่ลงคลิปมานานเลยก็กลับมาลงคลิปอีกครั้งนะครับ
ไม่รู้ไม่แน่ใจ
ในรอบ2 อาทิตย์
เราต้องรีบพี่กายนั่นแหละรีบหน่อย เป็นคนถ่ายคลิปอะช้า
อันนี้ก็เป็นกระดูกนะครับ น้องเราเหมือนเป็นแม่นะครับความจริงไม่ได้เป็นแม่นะครับเป็นน้องบ่นขนาดนี้เลย
เร็ว
<laughs> แล้วแม่จะขนาดไหน
ช้าเหมือนเต่าเลย เอาตาย
ว้ายเพื่อนดันลงมา
หนูไม่ได้ตันหนูไม่ได้ดัน
โอ
หนูไม่ได้ดัน
้ต้องไปเริ่มใหม่ตรงนี้เลยอ่ะเพื่อนนี่อ่ะโอ้โห
เอาพี่กายไม่ได้ save หรอ
ไม่อ่ะเพื่อนดันลงมาหมดเลยเนี่ย
กายไม่ save หรอไม่อ่ะ มันต้อง
เพื่อนดันลงมาดิ
ไม่ save ไหวอ่ะ
อุ้ยตรงนี้ตรงนี้
ทำไมไม่ save วะนี่หนูอยู่กับเขาอยู่นะพี่กายหนูอยู่กับเพื่อน
นี่นะครับกระโดด อันนี้ไม้หรือเปล่า
หนูอยู่กับเพื่อนเขาอยู่นะพี่กายตอนนี้หนูอยู่กับเพื่อนเพื่อนเขาเพื่อนเขา
ไม่รู้อ่ะ โอ้อันนี้ โอ๊ยตก โอ้โห ไม่ได้เลย
ตอนนี้หนูหย่อนหัวเพื่อนเขาด้วย
นี่นะครับ checkpoint แล้ว
มาอยู่ที่นี่เฉยพี่กายอะรีบหน่อยช้าเหมือนเต่าเลย
ก็ทุกคนอ่ะดันลงมาอุ้ยเหยียบหน้าหมาดิโคตรตลกนะครับทุกคน
มา
หัวหมาดิ แล้วก็พิซซ่านะครับโอ๊ยมันเหยียบไม่ได้อ่ะ นี่อ๋อไม่ได้เหยียบ โดนมา checkpoint ตรงนี้ ตอนนี้บ้านเราก็กำลังเหมือนจะฝนตกนะครับ
กายไม่ได้
ก็4 ทุ่มแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็ยังไม่ไปหลับไม่นอน นั่นแหละช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมนั่นแหละครับ โรงเรียนเนี่ยเปิด วันที่อะไรบอกกันมาด้วยนะคร
ไม่รู
ั
้
บ
เพราะว่าไม่รู้ก็เลยให้ทุกคนบ้อกมา
โอ ร้องเพลงอะไรเนี่ย นักร้องเสียงเพี้ยน
<laughs> เพลงบอกว่าไม่รู้เพลงบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่เอาตาย เพื่อนเราตาย
<laughs> นี่ checkpoint
เอ๊ะเมื่อกี้หนูโดนอยู่นะเมื่อกี้หนูเดินเลเซอร์แต่ว่าหนูไม่ตาย
กระโดดเลเซอร์
เพราะ Robux เหลือศูนย์ อุ้ยเมื่อกี้หนูโดนอยู่
มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ตอนหลังๆมันจะยากเว้ย
กระโดดเลเซอร์เหมือนเดิม checkpoint แล้วก็อะไรเหมือนเดิมนะครับ
พี่กายอย่ารีบหน่อยสิ
เออรู้แล้วรู้แล้ว
ช้าเหมือนน่ะ ช้าเหมือนหมาจริงๆเลยหนูกับเขาจะชนะอยู่แล้ว
<laughs> หมามันวิ่งเร็วไม่ใช่เหรอ
อืมใช่ช้าเหมือนเต่าเหมือนแมวอะไรแมววิ่งช้าเหมือนเต่ามันไหน
อะไร
<laughs> ก็เพลงไงเพลงชอบเหมือนเต่ามันได้เพลงชอบเหมือนเต่ามัน้ได้
นี่เข้าประตูมาแล ว อุ้ยประตูน้ำตาลทำไมมันเข้าไม่ได้
จะไป
ประตูเข้าไม่ได้เฉย
ฮะ
อ๋อไม่ได้เข้าประตูไปตรงนี้
อ๋อ
ลืมเราใกล้จะถึงน้องเราแล้วครับ ตอนนี้น้องเราอยู่ตรงรถ เราอยู่ตรงเลเซอร์นี่แหละ
แต่ตอนนี้หนูอ่ะ
นี่เหยียบล้อรถไปเลยครับ รถเหยียบได้ไหม
เฮ้ยเขาขับไม่ทุเรศอ่ะเขาขับทุเรศเมื่อกี้ตอนแรกเลยวิหนูชนะแล้วพี่กาย
แค่นั้นเหรอ
ใช่ง่ายจัง
ฮะ โอ้ก็นึกว่า obby อะไรมันจะยาก
easy easy
ก็คิดว่ามันจะมีเยอะอะไรคัน
easy อ่ะ มัน easy จัง
เยอะกว่านี้ เยอะกว่านี้
easy อ่ะพี่กาย easy
อุ้ยอันนี้ได้เบาเสียงไหม
easy จังเลยได้ปาร์ตี้ได้ปาร์ตี้
โอเค ไม่ติดลิขสิทธิ์เย่
ได้ปาร์ตี้แล้วอุ้ยมีผมมีหมูติดบันได
มันแค่เหรอ งงอะครับทุกคน
บันไดวิ่งวาบ
ตอนแรกก็นึกว่าจะได้เล่นอะไรเยอะๆ มาถึงแล้วครับทุกคนนี่ เย่เย่เย
หนูเป็นนาง่ฟ้า
เพื่อนเราออก map ไปแล้ว อุ้ยยังไม่ออก map อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เย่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  ง่ายมากเลยครับแค่
เป็นนางฟ้า
นี้
พี่กายเห็นหนูไหม
แล้วก็จะมี speed ให้เรานะครับ
พี่กายเห็นหนูไหม
อันนี้ speed เยอะที่สุด อันนี้น้อยสุด
สวัสดีสวัสดีอันนี้คือกระเทยลุงตู่เองสวัสดีกระเทยลุงตู่
แบบนี้ นี่นะครับ อุ้ย อันนี้ก็ยิ่งเร็ว
นี่หนูจะตัดผ้ามาเปล่าเป้า
โอ้
เป้า
ว้าว
เป้าเป้า เอาอันสีม่วงดีกว่า
เอาอันกลางนี่แหละครับ สีแดง อุ้ยอย่าล็อกเสียงดังอย่าล็อกเสียงดัง
สนุกจังเลย สนุกอะ
อุ้ยมันทำไมมันใช้ไม่ได้ อ๋อนี่ไง
ไก่หนูไหมพี่ไก่หนูไหมพี่กายพี่ไก่หนูไหมพี่ไก่หนูไหม
มันต้องไปแตะตึ้ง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  โอ้ ว้าว
พี่กายเห็นหนูอุ้ยพี่กายหนูเป็นสีได้พี่กายไม่เห็นหนูไหมพี่กายเห็นหนูไหม
ตึ้ง
อันที่สอง
ตึ้ง ตึ้ง
เฮ้ยมีน้ำให้เรากินอ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยติดบั๊กเฮ้ยเพื่อน
อุ้ย ตึ้
ว อ่ะช่วยด้วยพี่กายติดบั๊กวิ่งเร็วเกินจนติดบั๊กยอมตาย
นี่ครับลอง เรามาลองสีเหลืองบ้างอุ้ยเพื่อนเราเปลี่ยนผมนะครับ เปลี่ยนผมมันเปลี่ยนได้หรออันนี้ไงอยู่ตรงนี้
ใช่เปลี่ยนได้
นี่สีเหลืองก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่รีวิวเยอะหรอก โหตอนแรกก็นึกว่าจะเยอะกว่านี้นะครับ โคตรง่ายนะครับ
กายเห็นหนูไหมพี่กายเห็นหนูไหม
อยู่ไหนอ่ะ
นี่หนูอยู่นี่หนูเป็นนางฟ้า
จากที่กลายเป็นอากูลสยามตอนนี้เป็นนางฟ้าเหรอ
เฮ้ยพี่กาย
เฮ้ยเฮียหวัดดีหวัดดี
ดูตู้สิ อุ้ยได้กินน้ำด้วยมีน้ำให้กินด้วย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มีบุฟเฟ่เฮ้ยพี่กาย
ผิว
มีตู้ขนมด้วยมีตู้ขนมพี่กายเห็นไหมมีตู้ขนมหนำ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 
<laughs> เอาสีขาวดีกว่า สีขาวน่าจะดีสุดแล้วครับอุ้ยทำไมหน้ามันเป็น สีดำอ่ะ
สวัสดีสวัสดีหนูได้กินน้ำ
ทำไมหน้าเป็นสีดำอ่ะแปลก เอาหน้าเป็นสีดำเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไร
หนูเป็นนางฟ้าหนูก็เลยตัวผิวขาวแต่หัวหนูอะไม่ขาวดีนะ
นี่เราเอามาใส่ดูหู
ช่างเถอะช่างเถอะผิวไม่ขาวก็ตามไม่เป็นไร
ใส่รัวๆเลย อันนี้คืออะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยหัวล้านอ๋อ เอาอันนี้ดูไหม อุ้ยทำไมมันทำไม่ได้
แมนแมนแม
อ๋อมันต้องไปแตะ
นแมนแมนหนูเป็นนักวิ่ง
อุ้ย
ว่าและทำไมทุกคนถึงให้หนูอยากเป็นนักวิ่งเพราะหนูวิ่งเร็ว
เราเปิดไปดู โอ้ไม่ต้องมาอวดไม่ต้องมาอวด
ว้า ในชีวิตจริงหนูวิ่งเร็วเหมือนกันนะ
อันนี้ในเกมคร
แมนแมนแมนัแมนแมนแมนขับรถ
บ
แมนแมนแมนอุ้ยขับรถดีกว่าพี่กายมาเล่นขับรถกัน
เฮ้ย
แมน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 หนูชอบขับรถ พี่กายมาเล่นรถกันไหม หนูเล่นอยู่อะไม่เห็นหรอ หนูขับรถเป็นสุภาพมากเลย ช่วงนี้ค่อยขับรถอยู่อะ มาดูมาดูเมนเวเอา
มาปิดคลิปมาปิดคลิป
คลิป
เอาแหละครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เอ้ยน้องเราก็แต่งเป็นนางฟ้าเนาะเราก็แต่งประมาณนี้แหละเพื่อนเราก็แต่งอะไรหน้าทุเรศเหมือนเราที่แหละครับทุกคนกินน้ำ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปลาไปก่อนแล้วครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกค
มาดูหนูก่อนตอนเนี้ยต่อมาดูหนูก่อนตอนเนี้ย
น <laughs>
ดูก่อน
บ๊ายบายอุ๊ยใครเนี่ย